นะโมตัสสะภะคะวะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังกำจัดกำจัดออกไป ธัมมังกำจัดไป พุทธังกำจัด ธัมมังกำจัด สังฆังกำจัด จัด พุทธังรักษา ธัมมังรักษา สังฆังรักษา นะโมพุทธายะ พุทธังกำจัดกำจัดออกไป ธัมมังกำจัดกำจัดออกไป พุทธังกำจัด ธัมมังกำจัด สังฆังกำจัด จัด พุทธังรักษา ธัมมังรักษา สังฆังรักษา นะโมพุทธายะ พุทธังกำจัดกำจัดออกไป ธัมมังกำจัดกำจัด พุทธังรักษา ธัมมังรักษา นะโมพุทธายะ พุทธังกำจัดกำจัดออกไป ธัมมังกำจัดกำจัดออกไป พุทธังกำจัดกำจัด พุทธังรักษา ธัมมังรักษา สังฆังรักษา นะโมพุทธายะ พุทธังกำจัดกำจัดออกไป ธัมมังกำจัดกำจัดออกไป พุทธังกำจัด ธัมมังกำจัด สังฆังกำจัด จัด พุทธังรักษา ธัมมังรักษา สังฆังรักษา นะโมพุทธายะ สาโรมหาสาโร สารังมหาสารัง สายิเตมหาสายิเต สายิตังมหาสายิตัง พุทเตพุทเตพุทเต สัพพะเต พุทธังพุทธัง สัพพะตัง สุตัง ขมิติ สุตัง ขมิติ มัจฉะมิติ ทิฏฐิสันทารา มันทารา โลกีลากะละลา พุทธะละ มิติ มิติ กิติ กิติ มิติ มิติ จุติ จุติ ภะระติ ปะริตัง สาโรมหาสาโร สารังมหาสารัง สายิเตมหาสายิเต สายิตังมหาสายิตัง พุทเตพุทเตพุทเต สัพพะเต พุทธังพุทธัง สัพพะตัง สุตัง ขมิติ สุตัง ขมิติ มัคคะอิติ ทิฏฐิทันทารา มันทารา โลกีลากะละลา พุทธะละ ลิติ ลิติ กิติ กิติ มิติ มิติ จุติ จุติ ธะระณิ ปะริตัง สะโรมหาสะโร สะรังมหาสะรัง สะยิเตมหาสะยิเต สะยิตังมหาสะยิตัง พุทเตพุทเตพุทเต สัพพะเต พุทธังพุทธัง สัพพะตัง สุตัง ขมิติ สุตัง ขมิติ มัคคะอิติ ทิฏฐิทันทารา มันทารา โลกีลากะละลา พุทธะละ ลิติ ลิติ กิติ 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 มิติ มิติ จุติ จุติ ธะระณิ ปะริตัง ปัญจะมะเรติ อุณาโท ปัตโต สัพพะติ มุตตะมัจจตุสกัง ปะกาเสติ ธัมมจักกัง วัจเจนะ เอเตนะ สัจจะวัจเจนะ โหตุ เต ชยมังคะลัง ปัญจะมะเรติ อุณาโท ปัตโต สัพพะติ มุตตะมัจจตุสกัง ปะกาเสติ ธัมมจักกัง วัจเจนะ เอเตนะ สัจจะวัจเจนะ โหตุ เต ชยมัง ปัญจะมะเรติ อุณาโท ปัตโต สัพพะติ มุตตะมัจจตุสกัง ปะกาเสติ ธัมมจักกัง วัจเจนะ เอเตนะ สัจจะวัจเจนะ โหตุ เต ชยมังคะลัง ไป นั่นมนต์ให้เด้อ ให้เอาผู้เล็กผู้น้อย